คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ทุกคนได้ผ่านการสวอปด้วยชุดตรวจ เอ ที เค หาเชื้อโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว บางคลิปอาจมีการละเมิดลิขสิทธิ์ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวตัวกลมพากินพาเที่ยวนะครับ
ปีใหม่เพลงปีใหม่
เออวันนี้เรา
ปีใหม่มา
มาฉลองปีใหม่นะครับ
ปิดไฟด้วยทีปิดไฟด้วยที
เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนมาสนุกด้วยกันนะครับ
โอเคอ่ามากมากมากอวยพรปีใหม่กันเย้รับวงปีใหม่ฮะ เย้ ชัยโยชัยโยรับด้วยรับด้วยต้อนรับปิดไฟที่ปิดไฟที่
ปิดไฟเนี่ย
ต่อด้วยต่อด้วย
หมดแล้วไปอีกแล้วนะ
ชัยโย ชัยโยต้อนรับปีใหม่ เอาเอาที่ได้เอาที่ได้
ไม่แต่คือพี่
ชัยโยชัยโย
ต้องแบ่งกันบ้างนะ
เอาเดินวงหน่อยเดินวนหน่อยเดินวนเดินวนเดินวนเดิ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 น เดิน ไปนู่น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 
ไปไหน
ไปนู่น
ไม่ไม่ ไม่นวัด
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขอยึดได้ไหม
ได้อ๋อเดินไม่ได้เดินแล้วล้ม โอเค
ไม่เดินไม่ได้ โอ้ยเฮียนไอ้นี้เลยเจ้า เออยึดไปเรื่อยๆ
อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง อ่ะมีคนบางคนยึดที่เลยฮะ
อ้าวไม่ได้
โอเค
ไม่ใช่เก้าอี้ดนตรีนะ
ไปนะขอบคุณมาก นี่สุดท้ายโดนทำโทษใครนั่งสุดท้ายโดนทำโทษใครนั่งสุดท้ายโดนทำโทษใครนั่งสุดท้ายโดนทำโทษ ใครยืนอยู่ใครยืนอยู่ใครยืนอยู่เจอแล้วเจอแล้ว เอาพ่อ
พ่อ
เราได้แล้วนะฮะเราได้แล้วพ่อยังงงเลยว่าเราทำอะไรกันนะ พ่อ พร้อมนะพ่อนะ พ่อพร้อมนะ
มันโมันพุ่งใส่ มาวันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ ไม่ว่า
คนละตะมือ ด้วยมือด้วย เดี๋ยวตาหลายืนนี่ก่อนตาหลายืนนี่ก่อนเออเมื่อกี้ตาหลารู้หรือยังฮะเราทำโทษเรื่องอะไรครับผม
นั่งไม่ทัน
เออ เออพอลำวงจบปุ๊บเรานั่ง
ปั๊บ
คนนั่งหลังสุดปรับเออนะฮะรู้นะนะโอเค
ต้องลำวงมันบ่
เออไม่ไม่ต้องแล้วทำทำโทษไปแล้วเมื่อกี้นะ
พ่อชอบพ่ออยากโดนทำโทษต่อ
โอเคก็ยินดีต้อนรับนะเราเจอกันทุกๆปีนะครับเอ่อณสวนตาหลายายเติกตบมือ โอเคนะฮะก็ปีนี้รู้สึกว่าเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะ ตาพดก็มาฮะตบมือตาพดหน่อยนะฮะ นะฮะปีที่แล้วก็ไม่ก็ไม่มาปีนี้ก็มาตบมือ
สวยมาแล้ว
อ่า ใช่อ่าก็มีสมาชิกใหม่มาก็มีน้อง น้องน้อง น้อง
น้องอะไรน้องอะไร
เต้ย โอเค แล้วมีน้องน้อง น้องอบอบอบอ่า นะฮะ
สายย่างสายย่าง
สายย่างสายชงนะฮะสายย่างสายชงนะครับ
เดี๋ยวไม่นะปลา
ก็ สนุกกันปีละครั้งนะทุกๆปีเรามาเจอกันนะฮะแน่นอนฮะ พอเรามาเจอกันปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องฟังก็คือเจ้าของไร่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ให้เจ้าของไร่เปิดงานนะฮะ
ใช่
อ่า
ต้องให้คุณพ่อหลาเปิดงานเลย
ใช่ใช่ตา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 หลามีมีแฟนไหมครับผม แฟนตาหลาอยู่ไหนครับ แฟน
มีมีเลยมีเลยมีเลย
เออ เออเออไม่ไม่บางทีไม่ชินว่าแฟนได้คำนี้มันนานแล้วเนี่ยเมียตาหลาอยู่ไหนครับผม
อ่า
อ่า อ่าเมียตาหลาเชิญครับเมียตาหลา
มาเชิญมา
เออเชิญครับเชิญครับ
นี่ไง
มามามา
คุณแม่ตึงคุณแม่ตึงเชิญหน่อย
มายายมายายมามามา
มายืนพี่ตัว
ครับ
อ่า อ่า
หมอมายืน
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยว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 ใจเย็นครับใจเย็นอ่าก่อนที่จะอวยพรเลยใครมีแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเตรียมตัวนะฮะ
ปี
มีมีมีติดไปแถวด้วย
เออ เออใครมีเอ่อสร้อยนะฮะ สวยๆนะฮะหนักบาทสองบาทก็เตรียมตัวนะฮะอ่าเชิญครับผมตาลา อ่ะตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือก่อนอ่า
อ่าปี
โอ้ย บ้ายัง
ลูกหลาน
เตะทุกทาง
เออ มา ต้อนรับ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
อ่าปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้ปีใหม่ที่ถึงนี้
ครับ
ก็ขอให้ลูกให้หลาน ทุกผู้ทุกคน ที่มา หาพ่อนี่หาแม่นี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
การงานให้เจริญก้าวหน้า
ครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ
อืม อืม
เออ
สา
เงินทองไหลมา
เออ
สาธุ
เทมาทุกผู้ทุกคนเด้
ปรารถนาได้เงินก็ได้เงินได้ทองก็ได้ทอง
อ
หรือว่าเออไอ้ไหลมาทุกมา
เออทุกทางทุกทิศทุกทางทั้งสี่ทิศหาทิศพุ่นละ
ความเจ็บได้ได้ความไข่ใหญ่มี
ที่แม่ว่าให้
ครับ
ว่าแปด
ปรารถนาจากโรคภัยไข่เจ็บทั้งปวง
สา
เออขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกผู้ทุกคนเด้อเอออ่า
สาธุ โอเค จบ
ฟังลูกๆกับขอกราบขออามาไพ่ท่านมันเห็น
จบแล้ว อ้าวแม่มัน เออ
รับ จากใจเด้อคือกันเด้อ
เออ เออคือกันเด้ออ่า
เอาละเอาละ
อ่า เมื่อกี้เมื่อกี้ฟังตาหลาแล้วนะพ่อหลาแล้ว
บ่แม่เว้าซ้ำนั้นแม่เว่าบ่เป็นแม่เสียหาย
อ่า อ๋อ
แม่ดีใจหลาย
เห็น
เออ
แม่ภูมิใจหลายที่ลูกมา
ลูกมา
ครับ
เออ
ทุกผู้ทุกคน
เออก็
เออ
ชมแล้วพอไปนะว่า
เออก็คือกันก็พอ
ปลื้มปลื้ม
ให้ลูกเต้า
พอว่าจะได้กับแม่กับปลื้ม
อยู่ดีสำบายสู่ทุกคน
ครับ
ปลื้มนี่หลีเป็นปลื้ม
ร่างกายแข็งแรง
ใจโจย
ขอให้มีแต่
เออ
แต่งตัวสวยแล้วนะนะคาวาอี้มากเลย
ความสุขความเจริญนั่นละเออปรารถนาสิ่งใด
เออ
อ่า
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ย ยังยังกับไปอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ปรารถนาทุกคนนั่นละ
วันนี้สวยนะ
ใช่ไหม
อ่า
วันนี้สวย
ใช่ไหม
อ่าแม่บอกว่าจะจะถามแม่อยู่พอดีเลยว่ารู้สึกอย่างไรว่าที่พวกเรามารวมกันแม่ก็รู้สึกปลื้มนะแม่นะ
ยังกับอยู่ญี่ปุ่นน่ะ
ปลื้มดีใจหลายๆ
อ่าสังเกต ครับดีใจแล้วแหละสังเกตแม่สวยพิเศษนะวันนี้
เดี๋ยว คอสวยด้วย
เออคอคอสั่น เดี๋ยวเราจะให้คนจับรางวัลขั้นแรก อ่ะขอเซิร์งสักเพลงหนึ่งก่อนนะฮะ เจ๊เจ๊
มามามาลวก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ขอนับก่อนนะครับผม ตาลาครับตาลาครับอ่า อยากจะให้ตาจับก่อนเลย
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
มีทั้งหมดสิบแปดรางวัลนะฮะตาอยากได้อะไรตา
รางวัลใหญ่มีของใคร
ตาอยากได้อะไร
ใครมีรางวัลใหญ่
ได้หยังก็เอา
นี่ไงใหญ่มีตั้งสามอันเนี่ยวางข้างใหญ่เนี่ย
อ่าอ่าตาจับแล้วนะ
ล้นแล้วล้นแล้ว
อ่า อ่าอ่าเอาใหม่เอาใหม่ เอารางวัลที่ออก รางวัลที่ออกนะฮะเดี๋ยวผมแย้มให้รางวัลสี่ หมายเลขสี่นะสี่อยู่ไหนสี่อยู่ไหน
ของใคร
เออไม่ว้าว พ่อทินพ่อทินเชิญเจ๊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 
โอที เทียนเทียนเอาตังค์ให้น้องเด้อ เดี๋ยวค่อยโทรก็ได้
อ่ามาจ้าเพชรสุเทนนะฮะอ่าส่งความสุขให้พ่อหลานนะครับเชิญครับ
เดี๋ยวเขาโทรไป
อ๋อมีติ๊บด้วยมีติ๊บด้วย เออมีติ๊บด้วย อ่ามีติ๊บด้วย
มีพิเศษอีกทีอีกที
อ่า พิเศษมีติ๊บด้วย อ่า
โอ้แบ่งห้าร้อยแบ่งห้าร้อย
อ่า อ่า
ตรงนี้ผมจับได้ดีกว่า
เอาถ่ายเลยฮะเดี๋ยวแบงค์อะไรจากนี้หายนะฮะ อาเชิญนะส่งความสุขพ่อทินนี่
โชว์แบ่งโชว์แบ่ง
อ่าพ่อทิน
เฮ้ยเฮ้ย ออกหน้าออกตาขนาดนั้นเลยเหรอ
เออส่งความสุขพ่อพ่อทินส่งความสุขให้พ่อตาหลานะโอเคมีความสุขมากๆนะครับ
มาพี่ทินจับต่อ
หาคุณทิ้งโจ๊ก
อาจับเลยใจเย็นฮะใจเย็นใจเย็น
เพลงไหม
อ่าผมได้ข่าวว่าวันนี้แหงทั้งวันนะฮะ งั้นมาแหงกับผมหน่อยไหมเอามาเจ๊เจ๊ เอ๊ะเอ๊ะ อีกได้อีกได้ไม่ยังไม่ปลิว
โอ้แน่นอนอ่ะ
ตามผมตามผมเจ๊มือด้วยมือด้วย ปากด้วยปากด้วย เออน่ารักจริงๆเอ๊ะทำอะไรก็ออกนะ อ่ะอ่ะผมให้จับแล้วจับแล้วอ่ะ อ่ะ
ไม่
แต่รายการเนี้ยต้องแบ่งครึ่งนะ
อ่า อ่าอ่ะอ่ะหมายเลขที่ออกหมายเลขสามอยู่ไหนเอ่ยสาม
สามอยู่
สามอยู่ไหน สามอยู่นี่เหรอ
ใช่ใช่
สามใช่ไหม
ของเล็กของตัวเองแหละ ใครเอ่ยของ
ไหนอ่ะ
ของนายยาหรือ
ตัวเองหรือเปล่า
หมายเลขสามของแม่นาง
อ่า
เอ้ย
ไปเลย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยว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 
จับใหม่จับใหม่จับใหม่
ต้นต้น
โมคะโมคะ
ไม่ได้
อ่าที่สามผมยังไม่ออก อ่าไหนไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว อ่ะเอาใหม่นะขออนุญาตนะ กติกาถ้าเจอ คนในครอบครัวเราจับใหม่นะครับนะฮะโอเคอ่ะ จับไปด้วยเยอะไปด้วยเดี๋ยวผมแย้มเองเดี๋ยวผมแย้มเองผมแย้มเองพี่แย้มเร็วเกินไป
เจอ
อ่ะพี่นางพี่นางอยู่ไหนเอ่ย
เปิดเพลงใหม่
พี่นางอยู่ไหนเอ่ย ใจร้อนนะไม่แย้มเลยเปิดเลยทีเดียวนะ หมายเลขสิบสามสิบสามอยู่ไหนเอ่ยจะเป็นพัดลมเปล่า
ของเราสิบสอง
สิบสามสิบสามน้ำวัด
เอาวัด
อ่ะ
เต้นด้วยเต้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ้าเต้นกับผมเนี่ยพี่ต้องตั้งของก่อนอ่ะมา ปักได้ปักได้เย้ โอเคโอเคโอเค มอบความสุขให้พี่นะครับมีความสุขมากนะครับผม อ่ะ อ่าครอบครัวมีความรักนะฮะโอเคนะฮะเอาไปโฮมนะกับพี่นางนะฮะโอเคอ่ะหนุ่มใจร้อนหนุ่มใจร้อน